โอ้พี่น้องสังเกตเห็นบ่ครับ รู้สึกว่าต้นมันงามขึ้นทันตาเห็นเลย หลังจากหลังจากที่ผมฉีด ปุ๋ยแนนซี่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ผสมกับปุ๋ยยูเรีย ฉีดพ่นลงทางโคนต้น หามือ สัตว์โด่งๆขึ้นงามเขียวเลยครับ โอ้โหถือว่า ได้ผล ถือว่าผ่าน โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านครับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยครับมื้อนี้มื้อนี้ผมสิพาพี่น้อง มาเบิ่งต้นมันสำปะหลังหลังจากที่ผมฉีดปุ๋ยแนนซี่ ผ่านไปห้ามื้อ รู้สึกว่าเขาจะเริ่มเติบโตได้ดีขนาดเลย ผ่านครับ ผมบอกเลยว่าผ่านพี่น้องเนี่ย รู้สึกว่าต้นใหญ่ขึ้นกว่าเก่า แล้วก็พี่น้อง หลายๆท่านถามผมเข้ามาเรื่องเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ย ในระยะยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือน ว่าเขาจะใส่ปุ๋ยสูตรใด ผมจะบอกพี่น้องเลยว่าเรียนตามพี่น้องเลยว่า ตามหลักวิชาการแล้วเพิ่นสิให้ใส่ไนโตรเจนสูงครับก็คือตัวหนาถึงสูงคือจังปุ๋ยยูเรียถึงสูง แล้วก็รองลงมาก็ฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมคือขาดบ่ได้ เพราะว่าพืชของเฮาหรือต้นมันสำปะหลังนี่เขาต้องการ สามธาตุนี่เพื่อเป็นตัวหลัก ที่จะเอาไปเร่งการที่เริ่มเติบโต ของ ต้นมันสำปะหลังครับ เนี่ยผมฉีดปุ๋ยแนนซี่ พี่น้องสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบผสมกับ ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ มาฉีดลงโคนต้น ได้หามือนี่มือที่หาผมออกมาฉีดไอ้ ยากำจัดวัชพืชคือยาขยาขยานะครับ ผมออกมาฉีดผมสังเกตเบิ่งเลยโอ้โหผมว่ามันแปลกตา สัตว์โดงๆเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องไปเปรียบเทียบ ระหว่างที่ มือที่ผมฉีดปุ๋ย แนนซี่ แล้วก็กับมือนี่ มาเบิ่งต้นมันเปรียบเทียบใส่กัน พี่น้องจะเห็นความแตกต่างเลย อ่า แล้วถ้า พี่น้องคิดว่า มันได้ผลพี่น้องก็นำไปใส่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่คือการให้ปุ๋ยมันทางดินแบบเร่งด่วน ใส่ปุ๋ยเกล็ดฉีดทางใบครับ แนนซี่ยี่สิบ ยี่สิบผสมกับปุ๋ยยูเรียทางดิน แล้วก็นำมาฉีด ฉีดลงโคนต้น นี่สูตรนี้ ผมใส่มาหลายปีแล้วครับ บ่ต้องง้อว่าฝนที่ตกกับฟ้าครึ้มสิเห็นบ่พี่น้อง ฟ้าครึ้มนี่ เนี่ย ฝนสีมาอยู่ตลอดนี่ฝนที่ตกนี่ บ่เป็นหยังครับฉีดลงไปนี่ ฉีดปุ๊บลงไปสิ ซึมลงไปแล้ว เขาบ่ได้จำเป็นจะต้อง ใส่ปุ๋ยเม็ดแบบ ฝังดินครับฝังดินบ่รู้ว่ามันจะกินมื้อใด ถ้าเฮาหว่าน เฮามาหยอดไว้โดยที่บ่กบ มันก็เสี่ยงนำการที่ฝนตก แล้วก็ มันไปหน้าน้ำฝนครับ แต่นี่คือสูตรใหม่ เนี่ย บ่ต้องเสี่ยง แล้วก็บ่ต้องย้าน ว่าไอ้ปุ๋ยนี่ สิไปน้ำไอ้น้ำน้ำ น้ำน้ำฝนเนี่ยครับพี่น้อง บ่ต้องย้าน เนี่ยซึมลงไปแล้วนี่ เนี่ย ถ้าสมมติว่า เราใส่ปุ๋ยเม็ด ใส่ปุ๋ยเม็ดทางไอ้ทางดินนี่ถ้าเราหว่าน ฝนตกมันก็จะละลายแล้วก็จะไป บางส่วนก็จะซึมลงดิน ทีนี้ถ้าเรากบ เรากบบ่รู้ว่ารากเขาจะเดินมากินมื้อใด แต่นี่เราเอาปุ๋ย ปุ๋ยเม็ดเนี่ย สี่สิบหกจุดศูนย์ ผสมกับปุ๋ยเกล็ดสีทางใบ ผสมกับน้ำ หนึ่งกิโล ปุ๋ยแนนซี่หนึ่งกิโล ต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็ปุ๋ยยูเรียสี่สิบหกจุดศูนย์ สองกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร เขาผสมคนให้เข้ากันแล้วมาฉีดเลยครับนี่ ฉีด ซึมลงไปแล้วนี่ ได้กินแล้วนี่ เขาก็จะดูดขึ้นมาแล้วก็มาสังเคราะห์แสงเมื่อใดมีแดดก็สังเคราะห์แสง ต้นมันก็ซัดโด่ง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 ขึ้นเลยพี่น้องต้นมันจะใหญ่จะอวบจะงามเลย สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ วิ่งผู้ใดจะบอกกันหรอกครับสูตรนี่ ผมนี่แหละมาบอกมาแนะนำพี่น้องเอาไปลองใส่เบิ่งครับ พี่น้องจะได้เห็นผลทันตา เจ็ดถึงสิบมือครับซัดโด่งโด่งโด่งขึ้นงามเลยต้นมันสำปะหลังนะ เฮ็ดแบบง่ายๆ บ่ต้องย่านเอาปุ๋ยละลายหนี เนี่ยฉีดลงไปเลย บ่มีละลายหนีครับรุ่นนี้ ได้กินแล้วนี่ ซึมลงไปในดินละ แล้วก็บ่ตาย พี่น้องย่านต้นมันตายบ่มีตายครับต้นมันเพราะว่าเขาฉีด ดินมีความชื้น อย่าฉีดในช่วงที่มีแดด แดดจัดแดดหลายๆมือถ้ามือใดครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกติดต่อกันมาหลายๆมือพี่น้องออกมาฉีดเลย ฉีดปั๊บนี่ลงไปเห็นบ่ ซึมบ่ครับเริ่มซึมแล้ว คือน้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยสูตรเข้มข้นมันจะซึมลงไปในดินแหละ เนี่ย อีกบ่กี่นาทีก็จะแห้งปั๊บ แห้งไปทันที แต่ที่นี่ก็ ต้นมันก็นำไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับ เนี่ยแห้งหรือยังแห้งเลยเห็นบ่ เนี่ย ดีกว่าเราใส่ปุ๋ยเม็ด ดีกว่าเราซื้อยูเรีย หรือปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า มาผสมกันแล้วฝังลงขี้ดินครับสูตรนี้ ปุ๋ยถุงหนึ่งพี่น้องมาจากบาท ปุ๋ยถุงหนึ่งนะ พันกว่าบาทครับ แต่อันนี้ผมซื้อ กิโลหนึ่ง สามสิบห้าบาทสองกิโลกับเจ็ดสิบบาท ปุ๋ยไอ้เกต แนนซี่ยี่สิบยี่สิบสูตรเสมอ กับเจ็ดสิบสองบาทนะเห็นบ่พี่น้อง สีดในไร่ในมันแปลงนี่ เนี่ย สิบกว่าไร่เนี่ยเนี่ย แปลงนี่ สบายเลยถังสองร้อยลิตร ผสมใส่ถังสองร้อยลิตรแล้วก็มาใส่เป้ยี่สิบลิตรหรือสิบหกลิตรก็ได้สีดเองครับไม่ต้องจ้างคน ฉีดลงไป เนี่ย ซึมลงไปล่ะ ได้รับประโยชน์ล่ะ ย่างฉีดเป็นฉีดฉีดไปทุกต้น ฉีดเองฉีดเองพี่น้อง ไม่ต้องจ้างดอก ฉีดมือละเล็กมือละหน่อยก็ได้แต่มือนึงนี่ผมฉีดได้สิบกว่าไร่พุ่น สบาย เป้ นี่ล่ะเป้ใส่หลังฉีดสิ เนี่ย กด มันขึ้นอยู่กับเขาจะกดหน่อยกดหลายกดหน่อยก็ออกหน่อยกดหลายก็ออกหลาย กดใส่โคนต้น อย่ากดใส่ใบใส่ยอดนะครับ แต่เฉพาะโคนต้น ใส่เงามันน่ะ เนี่ยฉีดใส่เงา ถ้าเป็นปวกลักษณะมีปวกสิ เนี่ยมีปวกแบบนี้ ฉีดผมเลย เนี่ยผมเลยนี่ มันได้ความเค็มแล้วมันสิหนีเองกับปวกนี่ปวกมันย่านความเค็ม ดีอีกแบบนึงพี่น้อง เฮ็ดแบบผมนี่เนี่ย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  เนี่ยปวกแตกโยเยโยเยเดี๋ยวนี้ เห็นไหมครับ พี่น้องกดใส่เลยนี่กดใส่ปวกโลดนี่ กดใส่หัวปวกเลยนี่ นี่ เดี๋ยวก็หนีครับปวกมันย่านความเค็มหนีแน่นอน เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ปุ๋ยแนนซี่ กับปุ๋ยไอ้ยูเรีย ผสมลงใส่ถังแบบใด เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ เนี่ยครับ ปุ๋ยแนนซี่ สูตรยี่สิบยี่สิบผมใส่แล้วได้ผล เนี่ย เขาบอกว่า ถ้าพ่นลงดินหรือฉีดลงดินกับเปรียบเปรียบใส่กันกับปุ๋ยเคมีที่เขาประสิทธิภาพนี่ เปรียบใส่กันกับปุ๋ยเคมีที่เราใช้ทั้งดินเลยครับเนี่ย ผมซื้อมาไอ้ เจ็ดสิบสองบาทที่นี่ปุ๋ยยูเรีย สามสิบห้าบาทครับกิโลหนึ่ง ผมเทลงไปละใส่ถังเรียบร้อยละ ผมซื้อมาสองถุง สามสิบห้าบาท นี่คือปุ๋ยปุ๋ยยูเรียไอ้ ปุ๋ยยูเรียชนิดเม็ดนี่เขาบ่สามารถฉีดทางใบได้ครับ เขาแต่เขามาผสมฉีดทางดินได้ เนี่ยสองอย่างเนี่ย ผมก็ผสมไปแล้วเนาะผม ลืมเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่ง ผสมลงถังถังนี้คือถังสองร้อยลิตรเนี่ย เนี่ยผสมไปที่เรียบร้อยแล้วน้ำผมตักมาแต่น้ำคลองครับมันเลยแหละ นี่ละสูตรเด็ดพี่น้อง เอากระเทกใส่ถังมันจะเป็นถังสิบหกลิตรหรือถัง ไอ้ ยี่สิบลิตรแล้วแต่พี่น้องครับ ผมใส่ถังสิบหกลิตรเปง่ายบ่หนักปานใด ครับหลังจากพี่น้องชมคลิปไปแล้วเป็นยังไงครับเห็นความแตกต่างไหมครับ ผมว่าแตกต่างเลยครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมฉีดนะ จาก เนี่ยผมฉีดลงโคนต้นนะ เพราะว่ามันแตกต่างกันเลย เห็นบ่ใบจะหนาใบจะดกขึ้นมากกว่าเก่าแค่ห้ามือครับ เนี่ย พี่น้องห้ามือเท่านั้นครับ ถือว่าได้ผล บ่ได้จำเป็นนะพี่น้องเด้อที่จะเฮ็ดตามผม ผมจะบอกพี่น้องว่าบ่ได้จำเป็นที่จะเฮ็ดตามผมพี่น้องมีเงินพี่น้องก็ไปซื้อปุ๋ย เม็ดก็ได้มาใส่ ขุดหลุมใส่ครับ อันนี้ผม บ่มีต้นทุนครับต้นทุนหน่อย ก็คือเราก็ต้องใส่หลักสูตรนี่แหละ ก็ใส่ปุ๋ยยูเรีย มาผสมกับปุ๋ยแนนซี่แล้วก็ฉีดลงโคนต้นก็ได้ผลเกินคาดครับ เนี่ยลงทุนไปแค่บ่กี่บาท บ่ถึง สองร้อยซ้ำเราก็ได้ต้นมันซ้ำกันกับใส่ปุ๋ยทางดินเลย ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์ครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ แล้วก็ พี่น้องคิดว่าคลิปนี้ มันจะไปโดนใจพี่น้องท่านอื่นหรือเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านอื่นก็อย่าลืมกดแชร์ครับ กดแชร์ไปให้พี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังเฮา ได้เห็นแต่ก็ได้นำไปใช้ประโยชน์ เพราะว่ามันลดต้นทุนอีหลี ปุ๋ยก็ บ่ถือว่าแพงครับที่ผมซื้อมาใส่ แต่ก็ฉีด ก็ได้ผลเกินคาด ในความคิดของผมนะได้ผลเกินคาดครับแต่พี่น้องชมคลิปไปแล้ว พี่น้องตัดสินใจเอาครับว่ามันได้ผลหรือบ่ได้ผลครับ สุดท้ายนี่ กะบ่มีหยังหลายครับพี่น้องกะฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับแพงกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ แพงกันไว้คือจังข้าวเหนียวหนึ่งไม้แหละอย่าสุเพแตกห่างคือจังมั่ง ที่คือจังน้ำที่ข้าวเหนียวครับ อ่าสุดท้ายนี่ให้พี่น้องเบิ่ง อีกรอบนึงเพื่อเป็นการตัดสินใจครับ ในการซื้อปุ๋ยมาผสมน้ำแล้วก็ฉีดลงโคนต้น อ่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ